อ่าแวนการ์ดมาแมทชิงแล้วครับ โอ้เตะกล้องเลย
Yeah
เย่
นี่เลยฝั่งเราเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อน
เย่
อีเอ็ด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 เฮ้ยมันเป็นใครวะ
เป็นใครครับนี่
อ่าคือเขาไม่ยอมออกกล้องนะครับ แต่ดูจากหุ่นแล้ว
อืม
เอ่อไม่น่าจะใช่วอนทีไรเดอร์ครับตัวปลอมครับ ฟันเหยินหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เหยินหล่อมาก โอเค เอา clan อะไรมาแข่ง เอา clan
คาเงโร่
คางเฮโร่ครับ
อะไรมาแข่ง
คาเงโร่ครับ
ผม
แฟรงค์มันเอา clan อะไรมาแข่งนะแฟรงค์
คางเฮโร่ครับ
คางเอโร่ใช่ไหมพูดก็ไม่พูดนะมึงอ้าวน้องต้าหรือพี่ต้าของเรา
สวัสดีครับผม
เอา clan อะไรมา
เอาชาโดว์พาลาดินมาแข่งครับ
ชาโดนะครับไอ้ยรอบรองชนะใครมาต้า
ครับผม ชนะแฟรงกี้มาครับ
แฟรงกี้เมื่อกี้พี่พี่ยืนดูอยู่
โอ้ดักความดัก ดักความเจริญใช่
พี่ยืน พี่ยืนดูอยู่อ่าแฟรงกี้เหลือการ์ดสุดท้ายในกองสามใบแต่ดัน
เด็กเอ็กสามใบ
stride มาครับ โอ้โหย
เซอร์ไพรส์
อ่ามาเริ่มเลยดีกว่ามา เราแตกการ์ดเรียบร้อยแล้ว
ตาเดียวรู้เรื่องนะฮะ
เล่นเกมเดียวเล่นเกมเดียว
พี่บอลมาดูแล้ว
ตัดกี่ใบครับ
พี่บอลแพ็คของ
อ่า
ตัดห้าใบนะครับ
พี่บองครับนี่แล้วแหวนนี่แข่งแข่งกี่โมงครับหรือไง
เอาขึ้นกล่อง
แหวนก็ประมาณสามโมงครึ่งโดยประมาณ
อ๋อ
โอเคจบแล้ว
นี่น้องตาเติมของใหม่ใช่ปะ
อืม
อ๋อ
เติม
ลืมถามไอต้าเติม เติม CP ไปยัง
เติมเรียบร้อยแล้วครับ
เติม CP อะไร
CP สิบสี่ครับ
สิบสี่เอาแล้วไอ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 หน้าดำหมวกหมวกหมวกดำเนี่ย
สิบสาม
เติม CP สิบสาม BT สิบสามใช่ป่ะ เพราะว่า เพราะว่าเอาหงายดิหงายตัวเริ่มมา เพราะว่า clan ของ
คางเฮโร่
ของของไอหมวกดำไอคังเงโร่เนี่ย
อืม
มันไม่มีในสิบสี่นะครับ
ที่หนึ่งได้อะไรเนี่ยครับเนี่ย
ที่หนึ่งได้
C P G C
วันนี้ พี่แจก CP สิบสามหนึ่งบล็อก นี่ขำๆ
อืม
ที่หนึ่งก็สิบห้าซองฉีกเล่น แล้วห้าซองให้ที่สองไม่รู้ใคร
กี่ใบครับ
อ่าไอแม็กบอกอะไรนะ ที่สองได้ ZR
ที่หนึ่งไม่ได้เลยเลย
ห้าซองได้ ZR ตายละมึง
ตัดครึ่งกล่อง
ขายขี้หน้า
ก็เคยมีไหมเหรอที่ที่สองได้ของดีไปอะ
พี่บองครับคลิป
เคมา
หืม
ลงวันไหนเนี่ย คลิปแวนเนี่ย
เอ่อ
ไม่ไหวครับ
น้องๆนะครับ การแข่งของเราจะแข่งในวันเสาร์นะครับ ทั้งหมดทั้งแวนทั้งบัดดี้วันอาทิตย์เนี่ยเราจะลงบัดดี้ไฟท์แล้วก็วันจันทร์เราจะอัพ
โอเค
แวนการ์ดนะครับ
กำลังจะจั่ว
หรือว่าเราจะอัพแวนการ์ดวันเสาร์เลยดีไหม
อืม
ช่วยโหวตหน่อยดีไหม
จบเลย
เอาแวนการ์ดเราอัพวันเสาร์แล้ววันบัดดี้เราไปตัดต่อออกลงวันอาทิตย์
อืม
ตัดหรือไม่ตัดก็อีกเรื่องลงวันอาทิตย์
ไลท์เป็น PG4R นะ
นี่ทำไมต้องพูด
น้องๆที่จะที่จะคอมเมนต์นะครับ พี่จะทิ้งลิงก์
ลงเปิดเจ็ด
ใต้คลิปเนี่ยครับ ไปที่เพจพี่ แล้วคลิปตัวนี้พี่จะแชร์ลงเพจแล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิป อยากให้ลงวันไหนนะครับแวนการ์ด
ดูมือแป๊บ
วันเสาร์หรือวันอาทิตย์ดี เอ้ย วันเสาร์หรือวันจันทร์ดี
ทิ้ง
คอมเมนต์มา
ทิ้งเลย ตัดกี่ใบครับ
สอง
พี่พงษ์
โอ้โหนิ้วนี่โพชัดเลยเนี่ย
พี่พงษ์เอาขึ้นแล้วกดลง
ก็เมื่อกี้ขึ้นแล้วไง
มันยังเหลือขอบอยู่
ตีครับ
อ่ะเดี๋ยว
มีแอบขำมีแอบข
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน อ่ามา
เจ็ดพันครับ
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห ทิกมาครับ
โคเดียมเนี่ยเป็นโดเลยเหรอ
หนึ่งหมื่นครับตีแวนการ์ดหนึ่งได้
อะไรเนี่ย
เช็คหนึ่งได้เข้า
อืม come on come on
เข้า
เดี๋ยวนะโอ้โห
คีพลัง
โอ้ยเอาอะไรกันเนี่ย
ตาเลือกแล้วมึง
เจ็บมาก เจ็บมาก
ตกเก้าอี้เลยครับเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เมื่อกี้รอบรองนี่ ได้ข่าวว่าได้สามฮิวเลยเหรอเน่
ใช่ครับ
เจอไอ้แม็กได้สามฮิวด่าเช็ดเลยเอามา
เสกมือผมด้วยเจ็ดใบเป็นทิกไปหกใบอะ
จบเทิร์นครับ จบเทิร์น
ำโอ้เริ่มมาก็สามศูนย์เลย
สามศูนย์
ประเดิมได้ดีมากเลย
กลัวอะไรเดี๋ยวได้สามฮิวหมดกันโธ่
stand draw
ฮิวที่หนึ่งเริ่มทำงาน
มี charge and draw ไหมฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี
โชว์ไหมครับ
ไม่เอาขาว
โอเค
เป็นพวกชอบโชว์นะ
ๆ ไม่ชอบ
ทำไมอะ
ของน้ำตาลนี่สิบสี่นะครับ พี่พงศ์สิบสี่ GT สิบสี่ยังยังอยู่ใช่
หรือยาวขาวๆ
ไม่ผมว่าน่าจะให้แบบ
ไหม
GCP สิบสี่
ให้มันเห็น
น้ำมันเต็มไปเลยแบบไม่เห็นข้างบนเลยด้วย
พี่พงษ์ครับ GCP สิบสี่ยังอยู่ไหมครับจอ
พี่ก็ต้องเอา
เอามามา
มานถาม
พี่ต้องเอาขึ้นแล้วก็กดลง
มีมีมี
อืม
อ่ะเดี๋ยวรอขึ้นหน่อยเดี๋ยวนะ
โอเคหึ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่
โอเค
โอเคครับผม
อ้าวปรับมุมเล็กน้อยต่อเลย
ครึ่งกล่องครับ
สะท้อนเข้าฝั่งนี้
ตัดอีกสอง อีกสองใบอีกสองใบ
อืม
โซชาร์จหนึ่งโอเค
อืม ไปชี้หน้าเลยชี้หน้าเลย
อืมตายแน่ใช่เอานิ้วนิ้วอะไรชี้เนี่ยนิ้วชี้หรือนิ้วกลางก็ไม่รู้
นิ้วชี้
อ๋อนิ้วชี้นะนิ้วชี้
ถมหลุมให้ผมปะ
เอาครับ
เฮ้ยเขาท้าท้าทาย
เข้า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 
มันไม่ใช่วอนทีนไรเดอร์ มันกวนทีนไรเดอร์นะเนี่ย
ตีแวน คิวทิกเกอร์ครับโอเวอร์เลยครับจบเลยครับ
อย่างนี้อะครับ
แซนแอนดอร์
turn หมวกกันน็อกผ่านไป turn พี่ตาแล้วครับ
ไลท์ครับ
หรือว่ามีอาชีพเก็บดอกวะเนี่ย ใส่หมวกกันน็อกเนี่ย
เก็บกล้วยครับ เก็บกล้วย
คอมหนึ่งเอสโซเปิดห้าครับโอเคสามโว้ไม่มี
พี่บอลหายใจออกวะ
สังเกตนะครับ นี่คือพุงนะครับนี่พุงนี่คือนมเขานะครับ
ตรงนี้หัวใจไอรอนแมนครับตรงอักษรภาษาอังกฤษ
ตัดกี่ใบครับหึ
อะ
สองนี่โพแล้ว
อ่าช่วงสลับใช่ไหมพี่ขอยืนยันนะครับนี่เป็นหมวกกันน็อกของแท้นะครับ เห็นไหมครับ
อุ้ยของแท้ว่ะ
ของแท้ไม่มีเจ็บ
พี่ผมขอลองด้วย
เอ้ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อต้องต้องลองเอง
เฮ้ยเขาขอลองให้เปล่าอ่ะไหนเขาขอลองให้เปล่ามองไม่เห็น
หลัง
มาได้มาได้
หลังหลัง
มาได้เฟงมา
หลังคลิปอาจจะจบไม่สุดก็ได้นะ
แป๊บนึงนะ
อะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยเนี่ย
โอ้ยผมย้ายไปกี้ได้ไหม
เฮ้ยถ้าทำก็เซิร์ฟมานานแล้ว
อ่าไม่ให้เว้ย ไม่ให้เว้ย
เก้าพันครับได้หนึ่งเช็คหนึ่งได้
อะไรนะอะไร
เอาละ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 
เข้าเลย
โอ้ยเจ็บไปทั้ง
ไม่มีไม่มี
โอ้พี่พี่ตาเช็คเกณฑ์หนึ่งขึ้นมือไปนะครับเมื่อกี้
หัวใจ
เบี้ยวอีกเฟรม
อะไรกัน
อืม
โอ้ เผาป่ะ
นี่ จุดเด่นของคาเงโร่ครับก็คือต้องเผาเรียกระดาษคู่แข่งนะครับ
แล้วจุดเด่นของชาโดว์คืออะไรครับ
ถ้าหลุมเยอะก็จะเก่ง
ตีครับ ตีแล้วต้า
โอกาสโอกาสไม่มี
เอ้ย
โอเคครับ เชิญ
ผมขอสอง
พี่บอล
โอ้โหย
ได้ได้ไหม
ตี
กี่ได้นะ
สองได้สองได้
สองได้มา
คิคิ
เดี๋ยว
คีคี
คิคิ
เดี๋ยว อันนี้ไม่กลัวเลยเหรอว่าเดี๋ยวเขาสไตล์ก่อนนะ เอ้ย
นี
เออ่ เค
อ้าว
อ่าบอส
สแตน
ชี้นะ
บอส
เออเออ
เอ้ยโอ้ยยังได้ดอว่ะ
เอ้ยยังไม่ได้ พินต่อ
ได้แต่ดออย่างเดียว
จบเลยนะ
ดอเยอะจริง ๆ คนนี้
จบเลยแล้วใช่ไหม
ใส่ดอแปดไปเนี่ย
พาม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 
คุณหมวกกันน็อกครับ โอ้โห ตอนนี้
วีเทควีเทค
มาครับ GX ครับ
ให้เขา
เฮ้ย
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 เฮ้ยนี่มันครั้งแรก
เฮ้ย ซีบีดมาไว้ตาหน้าเนี่ย
ครั้งครั้งแรกจักรวาล
เก้าพันตีเลียเก้าพันตีเลีย
เมื่อกี้เหมือนคุณหมวกกันน็อกจะโชว์ความรวยอะ
เลีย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 
อื้อหือตอนแรกหมา
มิด
มิด
อ่ากลัวโอ้โหหงเลียด้วย
เช็ค
จบเทิร์น
เอาเลยเว้ย เฮ้ย
อ่า ตาหมวกกันน็อกครับ
เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะ
นี่รอบชิงนะเนี่ย
เฮ้ย
รอบชิงสกูเกต
CP อยู่ข้างหน้าแล้วเว้ย เฮ้ย
เอื้อมไปให้ถึง
เพื่อ CP
เพื่อซีพี
เอาเฮ้ย เอา
โอ้ย มา มา
ค่าสองก็พอแล้วครับ
โอ
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
้ เขาคิดอยู่ครับ
เอ๊ะ ใครก็ได้แปลคำพูดหน่อยดิ
เข้าโซก็พอแล้วป่ะ
ถ้าเราจะโกงมันต้องทำยังไงดีนะใช่ไหม
ตีแวน
ตีแวน
โอ้ยหนึ่งทิกนะ ดูหนึ่งทิก
อยู่เลย
แซงพลัง
นี
สงบ่เลย
เออ
ขอกันง่ายๆก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
แม่งอยากปล่อยมากเลย
เอาครับคุณ
อ่าอ่า
เอ้าผมขอได้หนึ่งผมขอได้หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยคีเบิล
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย
เท่าไหนเท่าไหน
สแตน
โอเค
ไม่ได้ยินอ่ะ
เฮ้ย อันนี้ เฮ้ย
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 โอเค
โอ้โห
ผมบอกแล้ว
ดอเยอะจริงๆ คนนี้
ผมบอกแล้ว
เท่าไหร่ครับ
หมื่นสี่ครับหมวกกันน็อกบอกหมื่นสี่
สิบ สิบเจ็ดใช่ไหม
มั่วเหี้ย
เอ้า
สิบเจ็ด
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดอะครับหมื่นเจ็ด
อันนี้ได้ได้ทิกเหมือนกันได้ทิกเหมือนกัน
หมื่นเจ็ดข้างนี้เท่าไหร่
อืม
นี่เท่าไหร่
อันนี้ก็ได้ทิก ตัดทิกกันไปแล้วกัน
สิบแปด
เก้า
สิบแปด
เอาสิบแปดเหรอสิบเก้าว่ะ
ยืนหมื่น
อ๋อ อ๋อ ยืนหมื่นนี่ว่ามองผิด
โอ้
มองผิดตัว ขอโทษนะ
กันหมื่นกันหมื่น
อ่ามั่วมีมั่วมีพวกมั่วเยอะเลย
กันหมื่นกันหมื่นข้างนี้กันหมื่นผมมีหนึ่งทิก
โทษครับ
อืม
เออเฮ้ยเฮ้ยอย่าเช็คนะเว้ยอย่าเช็คนะเว้ยอย่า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 แวนตีไปแล้ว
เออ มันไม่ต้องโชว์ก็ได้ ถ้าแวนเป็น Overlord อยู่แล้ว
โอเคอ๋อ
อืม
จะถาม
อ๋อ
ผมให้ โอ้จบเลยนะ ขอเถอะรอบเนี้ย
อ๋อครับ เทิร์นคุณชาโดว์พาดินครับ ตอนนี้
หายแล้วครับ
ไลท์เกรดสามเรียบร้อย
ตาย
โอ
ตายเทีย้ม
ย
สไตล์ปลอมๆนะครับเป็นของเทียม
ตายกิ่ว
ปกติโลอาร์ตจะไม่ค่อย
ความหนึ่ง
ไปจากมือเท่าไหร่
ใช่ แต่ตายแรกก็ต้องงี้นะครับ เจ็บๆกันไป ครับดูก่อนมีอะไรนะ
อืมไซส์เทียมที่ไม่ได้เห็นมานาน
หมวกกันน็อกจะกันได้หรือไม่ครับดูกันแข็งพอเปล่า
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเราลองหมวกกันน็อกไปยังวะ
หลุดหลุด
ลอง
ลอง
ยังเลย
แล้วลอง
ลองแล้วลองแล้วเนี่ย
ยัง
ลองแล้วใช่ป่ะ
อ๋อยังยังยัง
อ๋อ ยังยัง
เอ๊ะลอง
ดังทั้ง
ยังยัง
ไปยังวะ
ยังยัง
ดังทั้งร้านเลยนะ
โอ้ทำไมทุกคนบอกยังหมดเลยวะ
ลองมาแล้วลองมาแล้วพูดเล่น
ก็คนรักคุณมากเลยคุณ
คุณไรเดอร์เสื้อเหลือง
พี่ตบเขาอีกทีนึงเนี่ย
เฮ้ยไรเดอร์หมวกเหลือง
เขาเกือบแพ้เลยเห็นไหมเนี่ย
ยิงโกฮิตเตอร์ครับ
อันนี้กูไม่ใช้มือละ กูใช้อย่างอื่นลอง
ชี้ด้วยชี้ด้วยจำชื่อไม่ได้
ใช้อะไรอ่ะ
เสียงหลุดอ่ะ
โอ้
อ่าเรียบร้อย
เสียงเขาหลุดแล้วอ่ะ
เสียงค้างหงิงๆนะครับ
อ้าว
จะมีใครรู้ใจเขาไปมากกว่าผม
ตัดกี่ใบ ตัด
โอ้
อ้าว
กี่ใบครับ
ยจังหวะเกมมากเลย
เออ ช่วงนี้จะสนับสนุน LGBT นะ
อ่าตอนนี้กำลังคิดครับตอนนี้คุณหมวกกันน็อกครับ จะได้รู้กันว่าหมวกเก๊หมวกแท้วันนี้นะครับ
โซ มีโซมีโซ หึ what
หืม
มือห้า
มันลำบากจริงๆว่ะ ต้องใส่ซับแล้วมั้งกูว่า
กิน ไงจีไงจีดูฟูอาร์ตนะครับฟูอาร์ตฟูอาร์ต
ไม่ได้ถามครับ
ผมอยากบอก ผมอยากบอก
ตบ
เขาแข่งกันอยู่ครับไม่ได้บอกคุณครับ
หน้า
เออ
หน้าพี่หมดเลย
คุณแฟนเขาไม่ได้บอกคุณนะครับ
โอ้ย
ของตัวนี้
โอ้โห
ยืน
เฮ้ยนี่นี่ทิกมาเนี่ย วางตัวเดียวจะพรึบเลยสองตัว
นี่เขาบอกให้คอเกตหนึ่งแต่ผมคอเกตสองแล้วนะ
เฮ้ยทำงี้ได้ไงอะคุณ
แวนเป็นเกตสี่ที่เป็นชื่อลูอาร์ตอยู่ในเด็กเกต
โกง
โอ้โห
กลายเป็นเกตหนึ่งครับ
เอาตัดไหมตัดไหม
แล้วการ์ดเก่งขนาดนี้หาได้ที่ไหน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอตัดนี้
แล้วการ์ดเก่งขนาดนี้หาได้ที่ไหนครับ
โอเคกี่ใบ จาก G C P สิบสี่
เอาเร็ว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  GPT อะไรนะ
G C P
GCP
CP สิบ
สิบสี่
14
สี่
ขายของ
กี่ใบกี่ใบครึ่งกอง
ตัวนี้ SP มันซื้อพี่ไปนี่หว่า
ครึ่งกอง โอเค
อีกสองใบแถม
สอง
อ๋อ
เดี๋ยวปลายเดือนก็จะมี GBT 14 ใช่ไหมครับ
สกิลขี้นกนะครับ โดนกินแวนเวลูอาร์ตจนหนึ่ง
GPT 14 ออกวันพุธที่ 22 นะครับ
ว้าว
ซื้อพี่ได้ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada นะครับ
หมดลืมอะไร
วันนี้วันนี้นะครับ
แล้วจะเอามาไป
Shopee พี่วาง
ริชวลสามไม่ได้
พี่วาง pre-order ไว้เรียบร้อยนะครับที่ Shopee
เลสครับกับกอสตาร์ท
เรานิทานอีกแล้ว
เปิดท็อปสองคอ
กระครั้งหนึ่งหนาวเลย
ตัดกี่ใบครับ
แต่ละครั้งหนึ่งนานมีแล้ว
มีมังกรดำสองตัว
ตัดสามใบมี monster อยู่สองตัวเปิดมาทอ
ยืนอยู่ข้างหน้า
หรือเปล่ายังไง
อันนั้นกิ้งก่ากิ้งเหล็ก
เฮ้ย
ว้าว
อ่า
อ้าว
เอาพี่ชายมาต่อท้ายตัวเองแล้วนะ
เออ
นี่คุยกับไอ้ปอนใช่ไหมไม่ใช่
ไอเพมไอเพมเพมเจอไอฟอนเดินหนีเลยเว้ยกลัวกิฟฟอนเหรอวะไอเพม
ลงครับเฮ้ยถ้าแบบนี้ผมจะได้รีชวนสามไหม
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไหนครับ
ผมลงทับปุ๊บสามเป๊ะ
กิฟฟอนนะครับเป็นหมาที่ผมเลี้ยงไว้นะครับจำร้านพี่พงษ์
ผมจะได้ไหม
อ่าเช็คก่อนซิได้ไง
ขอเวลาหน่อยนะ
อย่าเชื่อมันมากนะไอ้แม็กเนี่ยผิดประจำ
ได้ครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลง
ลงมาช่องนี้มันจะมีสองใบก่อน
ครับ
พวกนี้ก็เห็นคอลงมา แต่ว่า skill ไม่ติดเพราะไม่มี
โอเค
ritual แล้ว
โอเคครับ
โอ้โห
แล้วอันเนี้ยการ์ดมันเกินของเก่าก็เลยเอาลงไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชว์เฮ้ย
สรุปก็คือไม่ติด
มันโชว์ความรวยเว้ย
แค่นี้ใช่ไหม
ไม่ติด
มันโชว์มือให้ดูเว้ยเฮ้ย
โอ้
ร้านเรามี staff แบบ professional นะพี่
ตอนนี้มีสามใบ
ใช่ฮะพี่บอล ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้
เฮ้ยผม
ไหนวะ มึงต้องโชว์อย่างนี้เลยเนี่ยค้างไว้เลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ
นี่ผมลืม skill ด้วยนะ
โชว์ดีนัก
แต่มันผ่านไปแล้ว
อ่าลืม skill ครับ นี่ครับเจอ
อ๋อ
อ๋อยิง
ไอ้ไอ้นี่ได้ยิงได้ยิงตัวหนึ่ง
ลีลา เจอลีลาครับ เจอลีลา
เฮ้ย
จริง ๆ แล้วหลอกให้ตายใจ
ตี van ครับ
ใช้ได้เลยเนี่ย
ยังไง
สิบหกครับสิบหก
เจอลีลาแบบกวนตีนไรเดอร์
van สองหกทำไม อันเนี้ยตี van อันอันนี้ก็สิบหกไม่มีบวกพลังอะไรทั้งสิ้น
อืมเข้าใจกันด้วย
อ่
ใจครับ
ยังไงเล่า
า
เมียล่ะ
มองตาก็รู้ใจครับคนนี้
อ้าวบังเอิญกูมองไม่เห็นตามันเนี่ย
อืม
ช่องนี้ทำไมมีแต่
มันมองตาตรงไหนวะ
ข้างล่างอ่ะพี่สองสองสอง
เฮ้ย
นี่ยิงผมทิ้งมาเนี่ย
ดวงเลย
เฮ้ย
กิฟฟินปะพยักหน้าใช่ไหม
อะไรมันเรียกแล้วมึงเอาไปหงายมาก่อน
เอื้อ เอามาวาง
บิน
มันรีบโฉบไปไหนวะ
วิธีใช้จีการ์ดนะครับ
โอ้ย
เตียบ
เอาฮิวลงหลุมครับแล้วเอาเกรดสีมาวางตรงช่องกลาง
สิบหก สิบหก
รีบอะบอล
หยอกหยอก
เฮ้ย
บอล
กิฟฟินอีกใบหนึง
อันนี้เด้ไปทำงานมึงอะรีบสิมึงไปไปเร็ว
ตี van ครับ
พี่บอลช้านะ
เช็คใบที่หนึ่ง
หายไปไหนเนี่ย
ใบที่สอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ใบที่สามโอ้ย
โอ้ยตองสอง
เฮ้ย
โอ้โ
เลย
ไปอยู่ไหนกันเนี่ยจบเธอละ
ห
เฮ้ย
เดี๋ยวดูไอ้บอล
ไอ้นี่ตาย
ไอ้บอล ไอ้บอลไปเร็ว
เฮ้ย สแตนนก
ขอปกด่วนเลยเนี่ยปก Shopee
เออเออท่าถูกแล้ว
เกิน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 
Lazada เอาเดี๋ยวบอลให้เขารู้จักกันหน่อยนะเป็นคนออกแบบ
อ๋ออ๋อ
ขอดูเลยนะต้าขอดูตรงนี้
แล้วเรา
ได้ครับ อยากดูดูเลย ให้ดูได้เต็มที่ครับ อย่าขโมยไปก็พอ อืมไปเถอะ
อ่า
ไอ้แม็กบอกเดี๋ยวโดนเช็คเป็นฮิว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 อะ
นี่ครับของผมมางี้เลยตายแรกได้เปรียบคืน
อืม
โอเคครับ
อ๋อเหมือนเหมือนคุณหมวกกันน็อกจะใช้
ถมหลุมให้ผมใช่ป่ะใบไหนอะ
skill อะไรนะ
โอเค
ลงหลุมไป เขาบอก
เอาเก็บหนึ่งในหลุมแป๊บ
อืมอืม
โอ้โหย
เอ๊ะลืมเก็บนกอีกแล้วกู
มีไหม โอ้โห ไม่เจอ เจอไหม
เมื่อกี้ที่ขอดูหลุมเมื่อกี้นี่แหละจะดูว่า
ไม่มีเลย เจ็ดใบไม่ออกเลยไปนไปได้ไงวะ
จะดูว่าเก็บไปยังดูครับ
ดีจริง
เดอะเปิร์กนี่ skill อะไรเนี่ย หนึ่งสองสามสี่
กล้วยหอมจอมซน
เอาครึ่งกล่องเอาครึ่งกล่อง
อ้าว
ระวังนะคุณต้า ตอนผมก็มาท่านี้แหละ เออ
เฮ้ย
เออ
skill นะครับ
ขอยิงแดมหน่อยสิ
ยัด Overlord ในมือหนึ่งใบแล้วไงอะไรก็ได้
อ่าบอกบอกด้วย อ่า
ทำหนึ่ง damage ใส่คู่แข่ง แล้วถ้าเป็น trigger จะไม่เกิดผล
มามา ไม่ต้องลุ้นไม่ลุ้น trigger ไม่เกิดผล
พี่ชาย
และใบการ์ดใบนี้นะครับ ถ้า GB สามจะได้รับไอ้นี่เช็ค
ได้เช็ค
ได้
GB
ตาม
เช็คตามแดม
เท่าไหร่แล้วนับสิ
สามแล้วครับ
GB สามพอดีเลยฮะ
นับสิหนึ่งสองสาม
สาม
อ่า
เท่ากับว่าเช็คห้า drive เลยทีเดียว
โอ้โห คุณหมวกกันน็อกสุดยอด
เมื่อกี้ที่เขาใช้เตะการ์ดเพราะอะไรเอ้ยเตะเตะเพราะเขาจะใช้ตัวนี้นะครับ ตอนที่แรกเขาใช้เตะการ์ดเพราะเขาอยากได้ใบนี้ แล้วก็แพ้
ยิงป่ะ
เขาแดงดัก
ยิงไหม ยิงไหม
เขาแดงดากอนนะฮะ
หมวกเขาแข็งจริงนะจริง
อ้าวเจ้าตัวมาลงมาอีกไหมรับ damage อะไรกันไหม
เออ
แป๊บแป๊บนึงฮะโชว์
ไอ้รับ trig ไหม
เออแสดง Overlord เลยครับ
หลอดหรือยัง
นี่
ต้องโชว์ด้วยฮะ
โอเค
เฮ้ย
อ๋อ
โชว์แล้วเอากลับขึ้นมือไปด้วยครับ
เขาแนวตี Excel
นี่นี่นี่กวนใช้ได้ครับกวนใช้ได้
โอเคโอเคเบสเบส
bless bless bless
อ่า
ได้อะไรบอกเลย
skill ของเบสนะครับ
ได้แล้วถูกถูกแล้วถูกเขาเขาทำถูก
เมื่อเมื่อเข้าช่วงช่วง Attack Phase นะครับ ถ้า rear guard เรามีมากกว่าคู่แข่งเนี่ย skill นี้จะเกิด ถ้า van มันอยู่สภาพ rest เอามันกลับใต้กอง ชี้ unit หนึ่งตัวบวกห้าพันแล้วจั่วหนึ่งกลับกอง
อ่ะชี้ตัวไหนบวก
อ่ะจัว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 ยังจัวก่อน
นี่กำมันแล้วนะ นี่
นี่
จั่วหนึ่ง
สลับกอง
อ่า
โชว์
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ความ
พัดกี่ใบ
ปั๊มใครกินอะไรวะ
อ๋อครึ่งกองครึ่งกอง
อ๋อกลิ่นหอมของไส้กรอก
เอาเปิดก่อนเปล่า
นี่ทำไมเรื่องนี้มันท้าทายวะ
เท่าไหร่อะแต่เท่าไหร่
ท้าทายกันจังวะ
บวกตาม damage คู่แข่ง
ยี่สิบสี่อะ
หึ
ห้า
อ่าอ่าหมื่นหมื่นเก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้า
อืม
อ่ามัน
บวกห้าพันสองสี่
อ่า
โอ้โห
ครับผม
โอ้
สไตล์แรกเดอะเปลเลเลเล
ย แรงมากครับแรงมาก
โคตรรุนแรงเลยอ่าผมให้เกณฑ์หนึ่งล้วนเลยอะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
ย
ฮะเป็นหนึ่งล้วน
เก็บสอง
ไปอยู่ในหลุมอย่างเหมือนกันเป็นเกณฑ์หนึ่ง
อ๋อโอเค
อ๋อโอ้ยห้าพัน
เอาไปแล้ว
เอาเอาแบงค์ย่อยมา
โป้ง
โอ้ยโจทย์ด้วยพีจี
เมื่อกี้นี้
ครับ
PG full art PG full art
เมื่อกี้นี้หมวกกันน็อกกระเพื่อมครับ
ต้องต้องต้องย้ำว่าฟูอาร์ตด้วยนะ
เช็คเลย
รู้จักสไตล์กับคีไหม
สองใบ
หมวกกันน็อกกระเพื่อม
เฮ้ยเฮ้ย
แพ้แล้วชนะแล้ว
เลยครับ
มาแล้ว
หิวไม่ได้
เอ้ย แต่หิวไม่ได้
โอ้ยโอ้ยเซ็งเลยคราวนี้
เอาพลังให้ใคร
เอาครับ อ๋อให้กับเกรดศูนย์นะครับ
nice
มี stand หรือเปล่า
สอง สาม
โอ้โห
เฮ้ย
สี่
สี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ห้า
เฮ้ย
โอ้
โอ้
โอ้ย
ย
พลังให้ใคร
โหย
พลังให้ใคร
เฮ้ย
อ้าว
สุดยอดครับ โอ้โห ช็อตนี้
คือทิกลงคนละข้างใช่ไหม หรือว่าไงอ่ะทิกนี่ลงนี่ทิกนี่ลงไหน
stand ลงไหนฮะ
ลงข้างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยทำเป็นเล่น
อ่ะเท่าไหร่นับสิ
โอ้โห พี่ต้า
มี skill อะไร
เท่าไหร่ครับ
ข้างนี้ยี่สิบเอ็ดครับ
พิเศษไหม
ข้างนี้ยี่สิบเอ็ด
ครั้งนี้
ข้างนี้ยี่สิบสี่ครับ
โอ้เซอร์ไพรส์
ขอข้างละหมื่นห้าครับ
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
เอา
เอาแล้วครับมือเหลือสองใบ
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
ไม่นะ
เอา
ว่า
โอ้เป็นจีกาสองใบ
แหก
พี่ต้าโดนเกรดศูนย์ตี
แหกแหกเลย
ตีตายเลยเหรอ
โอ้ยเขา
ยอมเลยเหรอฮิว
อ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เข้าคนนี้ชนะ
เฮ้ยชนะ
กล้วยหอมจอมซน
กล้วยหอม
ชนะได้ไงวะ
ที่หนึ่ง
สุดยอด
อะไรกัน
เมื่อกี้ เมื่อกี้
ที่หนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ต้าต้ารอบแรกเจอใครมา
ครับผม รอบแรกผมเจอ
คนนี้แหละ
เจอไอ้คนนี้ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเองชนะมาแบบขาดลอยเลยป่ะ
กล้วยหอมไม่ยอมตาย
ใช่ครับใช่ใช่
ชนะแบบสบายเลยฮะ
ใช่
นะแบบจบเลยเลยอะยืนดูอยู่
แล้ว วันนี้คนแบบไม่ไม่ครบเลขคู่พี่เลยชุบชีวิตมันมา
เหมือนรู้ว่า
ชุบมันขึ้นมาคนเดียวเลยจริงๆ
เออ
มันแดกลวดขึ้นมาถึงข้างบนเลยครับ
เออ จังจัง จังหวะเมื่อกี้อะครับ
เอ้ยดีใจด้วย
ประเด็นคือตอนฝึกก็แพ้ครับ
เราย้ำนะครับว่าโหนกกับน้องเนี่ยเราของจริงนะครับ
โอ้ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ถ้าชอบนะครับ
อ้าว
ถ้าชอบนะครับ
ได้ไหมครับ
อีกรอบได้ไหมครับไม่มั่นใจครับ
ถ้าชอบนะครับ
มึงตีเองไหม
ไม่เอา
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
อ้าวเล
เอ้ยขายช่อง ขายช่อง
ย
เย
อ้าวขอบคุณมากครับ
้
สวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อยเร็ว
เออ
บ๊ายบายหน่อย
เฮ้ย.